สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 6 ครั้งที่ 25 เรื่องมี2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องความปราชัยของพระราชาพระนามว่าโกศล กับเรื่องเด็กหญิงในตระกูลคนใดคนหนึ่ง เริ่มตั้งแต่หน้า 124 ถึงหน้า 126 กิระได้ยินว่า โสโยกโกศลราชา อันว่าพระราชาพระนามว่าโกศลนั้น นิสสายะอะทรงอาศัยแล้ว กาสิกะคามัง ซึ่งกาสิกะคาม ยุชชันโต ทรงรบอยู่ สัตทิง กับอชาตะสัตตุนา ด้วยพระราชาพระนามว่าอชาตศัตรู ภาคิเนยเยนะ ผู้เป็นหลาน เตนะโยกอชาตะสัตตุนา อันพระราชาพระนามว่าอชาตศัตรูนั้น ปราชิโต ทรงให้แพ้แล้ว วาเร สิ้นวาระทั้งหลาย ตโย สาม จินเตสิ ทรงดำริแล้วว่า อหัง อันว่าเรา นาสักขิง ตัดบทเป็นณบวกอสักขิง ณอสักขิง ไม่ได้อาจแล้ว เพื่ออัน ออกมาจากตุงนะครับ ทารกัง ยังเด็กขีระมุขัง ผู้มีน้ำนมในปาก ปราเชตุง ให้แพ้ได้ กิง โยกประโยชนัง อันว่าประโยชน์อะไร เม ของเรา ชีวิเตนะ ด้วยชีวิต อิติ ดังนี้ วาเร ในวาระตติเย ที่สาม โสโยกโกศลราชา อันว่าพระราชาพระนามว่าโกศลนั้น กัตตวา ทรงกระทำแล้ว อาหารุปัจเฉทัง ซึ่งการทรงเข้าไปตัด ซึ่งพระกยาหาร นิปัจฉิบันทมแล้ว มันจะเก บนพระแท่นอัฏฐะครั้งนั้นสาปวัตติอันว่าความเป็นไปทั่วนั้นอัสสะโยกโกสลรญโยแห่งพระราชาพระนามว่าโกศลนั้นปัทริแผ่ไปแล้วสกละนครังตลอดพระนครทั้งสิ้นภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาโรเจสุงกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกิระได้ยินว่าราชาอันว่าพระราชานิสายะทรงอาศัยแล้วกาสิกะคามังซึ่งกาสิกะคามอชาตสัตตุนาโยกขึ้นมานะครับอันพระราชาพระนามว่าอาชาติศัตรูปราชิโตทรงให้แพ้แล้ววาเรสิ้นวาระทั้งหลายตโยสามโสโยกราชาอันว่าพระราชานั้นปราชิตวาทรงแพ้แล้วอาคโตเสด็จมาแล้วอิธานิในการนี้กัตตวาทรงกระทำแล้วอาหารุปัจเฉทังซึ่งการทรงเข้าไปตัดซึ่งพระกยาหารจินตเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในนะครับด้วยอันทรงดำริว่าอหังขึ้นมาอันว่าเราณอสักขิงไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันทารกังยังเด็กขีระมุขังผู้มีน้ำนมในปากปราเชตุงให้แพ้ได้กิงโยกประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรเมของเราชีวิเตนะด้วยชีวิตอิติดังนี้นิปปันโนบรรทมแล้วมันจะเก บนพระแท่นอิติดังนี้ตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้าสัทธาอันว่าพระศาสดาสุตตวาทรงสดับแล้วกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเตสังโยกภิกขูนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลชินันโตปิแม้ชนะอยู่ปะสวติย่อมประสบเวรังซึ่งเวรปณะส่วนว่าปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลผู้ปเรนะปุคเลนะโยกขึ้นมาอันบุคคลอื่นปราชิโตให้แพ้แล้วเสติย่อมนอนทุกขังลำบากเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลชยังชนะอยู่ปสวติย่อมประสบเวรังซึ่งเวรปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลปเรนะปุคเลนะโยกขึ้นมาอันบุคคลอื่นปราชิโตให้แพ้แล้วเสติย่อมนอนทุกขังลำบากปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลอุปสันโต ผู้เข้าไปสงบแล้วหิตวาละแล้วชยปราชยังซึ่งความชนะและความแพ้เสติย่อมนอนสุขังสบายอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอัตว่าปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลชินันโตชนะอยู่ปรังโยกปุคลังซึ่งบุคคลอื่นปฏิลภติย่อมกลับได้เวรังซึ่งเวรอิติดังนี้ตถะโยกปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่าชยังอิติดังนี้เป็นต้นอัตโถอันว่าอัตว่าปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลผู้ปเรนะโยกปุคเลนะอันบุคคลอื่นปราชิโตให้แพ้แล้วเสติย่อมนอนทุกขังลำบากคือว่าไขออกมานะครับวิหารติย่อมอยู่ทุกขังลำบากเอวะนั่นเทียวสัพพิริยาปเถสุในอิริยาบถทั้งปวงทั้งหลายจินตเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยความคิดว่าอหังขึ้นมาเป็นประธานอันว่าเราสักขิสสามิจากอาทัดถุงเพื่ออันเห็นปิถิงซึ่งหลังปัจจามิตตสะของปัจจามิตกะทานุโข ในการไรหนอแลอิติดังนี้อิติดังนี้ปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่าปราชิโต อิติดังนี้ขีณาสโว อันว่าพระขีณาสพอุปสันตราคาทิกิเลโสมีกิเลสมีราคะเป็นต้นอันเข้าไปสงบแล้วอัปพันตเร ในภายในหิตวาละแล้วชยังจะซึ่งความชนะด้วยปราชยังจะซึ่งความแพ้ด้วยเสติย่อมนอนสุขังสบายคือว่าขายออกมาวิหารติย่อมอยู่สุขังสบายเอวะนั่นเทียวสัพพิริยาปเถสุในอิริยาบถทั้งปวงทั้งหลายอิติดังนี้ปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่าอุปสันโต อิติดังนี้เป็นต้นต่อไปขึ้นเรื่องเด็กหญิงในตระกูลคนใดคนหนึ่งนะครับอันว่าเรื่อง แห่งเด็กหญิงในตระกูลคนใดคนหนึ่ง มยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอารัพภะทรงปารภกุมาริกังซึ่งเด็กหญิงอัญญตรังคนใดคนหนึ่งกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่านัตถิราคะสโมอัคคิดังนี้เป็นต้นกิระได้ยินว่ามาตาปิตโร อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย ตัสสาโยกกุมาริกายะของเด็กหญิงนั้น กัตตวากระทำแล้ว อาวาหัง ซึ่งมงคลชื่อว่าอาวาหะ นิมันตยิงสุทูลนิมนต์แล้ว สัทธารัง ซึ่งพระศาสดา มังคละทิวเส ในวันอันเป็นมงคล สัทธาอันว่าพระศาสดา ภิกขุสังฆปริวุโต ผู้อันหมู่แห่งภิกษุแวดล้อมแล้ว คันตวา เสด็จไปแล้ว ตัทธะโยกฐาเน ในที่นั้น นิสีธิประทับนั่งแล้ว วัทุกา อันว่าหญิงสาว สาปิโข แม้นั้นแล กโรนตี กระทำอยู่ กิจจานิโยกขึ้นมา ซึ่งกิจทั้งหลาย อุทกะปริสาวนาทีนิ มีการกรองซึ่งน้ำเป็นต้น ภิกขุสังคัสสะ แก่หมู่แห่งภิกษุ สัญจรติย่อมเที่ยวไปพร้อม อปราปรัง ไปไปมามา สามิโกปิ แม้นว่าสามี อัสสาโยกกุมาริกายะ ของเด็กหญิงนั้น โอโลเกนโต โอโลเกนโต อัฏฐาสิ แปลพร้อมกันนะครับ ได้ยืนแลดูอยู่แล้ว ตังโยกกุมาริกัง ซึ่งเด็กหญิงนั้น ตัสสะโยกสามิกัสสะ เมื่อสามีนั้น โอโลเกนตัสสะ แลดูอยู่ ราคะวเสนะ ด้วยอำนาจแห่งราคะ กิเลโส อันว่ากิเลส อันโต ในภายใน สมุทธาจริย่อมฟุ้งขึ้น โสโยกสามิโก อันว่าสามีนั้น อัญญาณาภิภูโต ผู้อันความไม่รู้ครอบงำแล้ว อุปัฏฐหิ บำรุงแล้ว พุทธัง ซึ่งพระพุทธเจ้า ณหาไม่ได้ เอวะนั่นเทียว อุปัฏฐหิขึ้นคุมภาคมาเหมือนประโยคหน้านะครับ บำรุงแล้ว อสีติมหาเถเร ซึ่งพระมหาเถระ80รูปทั้งหลาย ณหามิได้ ปณะแต่ว่าโสสามิโก โยกขึ้นมา อันว่าสามีนั้น อากาสิได้กระทำแล้ว จิตตัง ซึ่งความคิดว่า อหังขึ้นมา อันว่าเราปสาเรตวา เหยียดออกแล้ว หัตถัง ซึ่งมือ คันหิตสามิ จักจับตังวัตุกัง ซึ่งหญิงสาวนั้น อิติดังนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดา โอโลเกตวา ทรงแลดูแล้ว อัจฉาสยัง ซึ่งอัธยาศัย ตัสสะโยกสามิกัสสะ ของสามีนั้น โสสามิโก โยกขึ้นมา อันว่าสามีนั้น ณปัสสติ จะไม่เห็น ตัง อิทถิง ซึ่งหญิงนั้น ยะถา โดยประการใด อากาสิ ได้ทรงกระทำแล้ว เอวัง โดยประการนั้น โสโยกสามิโก อันว่าสามีนั้น อทิสวาไม่เห็นแล้ว ตังโยกอิทถิง ซึ่งหญิงนั้น โอโลเกตวา อัฏฐาสิ แปลพร้อมกัน ได้ยืนแลดูแล้ว สัทธารัง ซึ่งพระศาสดา สัทธา อันว่าพระศาสดา วัตวา ตรัสแล้วว่า กุมารกะ ดูก่อนกุมาร หิก็ อักขินามะ ชื่ออันว่าไฟ สถิโส อันเช่นกับราคัคคินา ด้วยไฟคือราคะ กลินามะ ชื่ออันว่าโทษ สถิโส อันเช่นกับโทสะกลินา ด้วยโทษคือโทสะ ทุกขังนามะ ชื่ออันว่าทุกข์ สถิสัง อันเช่นกับขันธปริหรณทุกเขนะ ด้วยทุกข์คือการรักษาซึ่งขันธ์ อัตถิมีอยู่ ณหามิได้ สุขังปิ แม้นว่าความสุข นิพพานสุขะสถิสัง อันเป็นไปกับด้วยสุขคือพระนิพพาน นัตถิย่อมไม่มี เอวะนั่นเทียว อิติ ดังนี้ ในการออกมาจากกาเลนะครับ ตัสสะโยกกุมารกัสสะ แห่งกุมารนั้น โอโลเกตวาทิตะกาเล ยืนแลดูแล้ว อาหะ ตรัสแล้ว อิมังคาถัง ซึ่งพระคาถานี้ว่า อักขิ อันว่าไฟ ราคะสโม อันเสมอด้วยราคะ นัตถิย่อมไม่มี กลิ อันว่าโทษ โทสะสโม อันเสมอด้วยโทสะ นัตถิย่อมไม่มี ทุกขา อันว่าทุกข์ทั้งหลาย ขันธสมา อันเสมอด้วยขันธ์ นัตถิย่อมไม่มี สุขัง อันว่าสุข สันติปรัง อื่นจากความสงบ นัตถิย่อมไม่มี อิติ ดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอัตว่า อักขินามะ ชื่ออันว่าไฟ อัญโย อื่น สโม อันเสมอ ราเคนะ ด้วยราคะ สมัตโถ อันสามารถ เพื่ออัน ออกมาจากตุงนะครับ อทัสเสตวา ไม่แสดงแล้ว ทูมังวา ซึ่งควัน หรือชาลังวา หรือว่าซึ่งเปลว อังคารังวา หรือว่าซึ่งถ่านเพลิง ชาเปตวา ไม่แล้ว อันโต ในภายใน เอวะ นั่นเทียว กาตุง กระทำ ภัสมมุถิง ซึ่งกองแห่งเถ้า นัตถิย่อมไม่มี อิติ ดังนี้ ตัตถะโยกปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปทะวยสะโยกขึ้นมา แห่งหมวดสองแห่งบทว่า นัตถิราคสโม อิติ ดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอัตว่า อปราโทปิ แม้นว่าความผิดสโม อันเสมอ โทเสนะ ด้วยโทสะ นัตถิ ย่อมไม่มี อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่ากะลิ อิติ ดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอรรถว่า สมา อันเสมอ ขันเทหิ ด้วยขันธ์ทั้งหลาย อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า ขันธสมา อิติ ดังนี้ อัตโถ ขึ้นมา อันว่าอธิบายว่า ขันธา อันว่าขันธ์ทั้งหลาย อัน ปุคเลนะ โยกขึ้นมา อันบุคคล ปริหาริยมานา บริหารอยู่ ทุกขา เป็นทุกข์โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น ยะถา ฉันใด ทุกโขนามะ ชื่ออันว่าทุกข์ อัญโย อื่น นัตถิ ย่อมไม่มี เอวัง ฉันนั้น อิติ ดังนี้ ปัณฑิเตนะเวทิตโพ โยกขึ้นมา อันบัณฑิตพึงทราบ อัตโถขึ้นมา อันว่าอรรถว่า สุขังปิ แม้นว่าสุข อัญญัง อื่น อุตริง อันยิ่ง นิพพานโต กว่าพระนิพพาน นัตถิ ย่อมไม่มี อิติ ดังนี้ ปทวยสะ โยกขึ้นมา แห่งหมวดสองแห่งบทว่า สันติปรังสุขัง อิติ ดังนี้ อัตโถ อันว่าอธิบายว่า หิ จริงอยู่ สุขัง อันว่าสุข อัญญัง อื่น สุขัง เป็นสุข เอวะ นั่นเทียว โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น ปณะ ส่วนว่า นิพพานัง อันว่าพระนิพพาน ปรมสุขัง เป็นสุขอย่างยิ่ง โหติขึ้นมา ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ ปัณฑิเตนะเวทิตโพ โยกขึ้นมา อันบัณฑิตพึงทราบ จบการแปลธรรมบทภาคที่ 6 ครั้งที่ 25 แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจ ก็ขอให้กลับไปเปิดตำราทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งๆขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ